สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้กับกิตติมาสาวบ้านดอนกับพามาเลาะทุ่งค่ะ ทุ่งนาดอนทอยนะคะ อันนี้คือควายกำลังจะอวยกลับค่ะ หลังจากเพิ่นพากันไปเลี้ยงผู้ค่ะ ไกลๆ พุ้น ไปเลี้ยงทุ่งนา นาปรังค่ะ พุ้น ทุ่งนาปรัง นี่ทุ่งนาปรัง เลี้ยงกินหญ้าพร้อม กินน้ำพร้อม ไกลๆ ใกล้ๆ ฝนตกค่ะ มีน้ำพอ น้ำเต็มคลองเลยพอ อันนี้คลองน้ำนี่อันสำหรับดูดน้ำใส่นาปังนะคะ ทีนี้ฝนตก พายุก็จะเข้าเขตภาคอีสานแล้วละ มาอีกแล้วหัวหมู ฝูงยังถึงวันที่ 15 นะคะเนาะ ฝนจะตก อันนี้คือฝูงหนึ่งนะคะ ฝูงนี้จะอยู่โซนนี้ค่ะ จะมีอีกฝูงหนึ่ง มันจะผู้พักถนนไปทางนั้น อันนี้จะถ่ายอันโซนนี้ให้เบิ่งก่อนค่ะ แต่ฝนกำลังจะมาละ ฝนปอกแป๊กปอกแป๊กแล้วฝน ให้เบิ่งโซนนี้ อันนี้คือทุ่งนาดอนทอยนะคะ วันจันทร์ก็จะเป็นตลาดดอนทอยแล้วค่ะ ที่ดอนทอย ตำบลสามัคคีพัฒนา อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนครนะคะ มีทุกวันจันทร์ค่ะ ที่ดอนทอยนะคะ วันจันทร์ที่ดอนทอย กำลังจะอวยมา กำลังจะเข้าคอกเข้าแหลง เข้าคอกเข้าแหลงแล้ว อันนี้คือโซนทางนี้ โซนทางนี้น้ำจะหลายเนี่ย ห้วยหนองคลองบึง เอ้า อันนั้นใส่หยังอันนะ โอ้ย ใส่ตุ้มบ่ ใส่ตุ้มมัน โอ้ บ่แม่นแม่น ใส่หมากหยังบ่นี่ หมากกระแตบบ่ หมากกระแตบเอากุ้ง พู้นเด้ ทางนั้น ใส่หมากกระแตบเอากุ้งว่าซั่นเพิ่นน่ะ โอ้ หมากกระแตบใส่เอากุ้ง โอ้ กำลังจะใส่เอากุ้ง แล้วลมพัดขนาดค่ะ ลมพัดมาขนาดเลย พัดเอาพายุฝนบ่มาเนี่ย พอดีเห็นลุงกินน้ำพอดีมา พอดีเจอลุงกินน้ำ ใช่
เป็นถ่ายให้ข่อย
ลุงกินน้ำนะ
ไม่ได้กัน
ใช่ ลุงกินน้ำ
เดี๋ยวนี้
ลุงกินน้ำพอดี
ลุงกินน้ำ
ฝนก็กำลังจะมา
ข่อยว่าข่อยบ่มีทางถ่ายเป็นดอก
อันนี้อีกโซนหนึ่งค่ะ อันนี้โซนเทิงขึ้นมา อันนี้น้ำบ่มีแถวนี้ น้ำบ่มีแถวนี้ แต่ที่ถ่ายมาน้ำมีแถวนาปัง อันนี้ทุ่งหญ้านะคะ นี่ทุ่งหญ้า เวลามีน้ำกะท่วมคือกันค่ะ แต่ปีนี้บ่มีน้ำ ฝนไม่มา ฝนมาหล้า ตัวนี้คือเกือกขี้ตมแท้ตัวนี้
เมื่อคืนเนี่ยน้องเกียวฝัน
เกือกขี้ตม
ว่าน้องเกียวอะได้เงิน 1,100
โอ้ ได้เงินบ่
น้องเกียวไปซื้อ
น่ะ น้องเกียวนี่ น้องเกียวหรือน้องแก้มนี่ ใส่ควายน้องเกียวค่ะ
อยู่ฝั่งโน้น
อยู่ฝั่งโน้น ควายน้องเกียวยังไม่มาบ่ อยู่ฝั่งโน้นบ่ โอ้ อยู่ฝั่งน้ำพุ ควายน้องเกียวนะ
ถ่ายอีกไหม ไม่ชัด
ยังไกลอยู่พุ โอ้ ยังไกลอยู่ เอาตัวไกลๆ นี่ก่อน ตัวใกล้ๆ
ตัวแปรมาได้ตรงนี้ ตรงนี้ชัดนะ ตรงนี้ชัด
ไหน ไหน
ตรงเนี้ย
ไหน โอ้ย ยังอย่ามาไกลควายเลยเด้อ มันยืนเบิ่งพุ้นนะ เอาถ่าย โอ้ย คอมเมนต์หาเพิ่น โอ้ สั่งภาพ เอารูปควายพร้อม ถ่ายรูปควายพร้อม พอดีถ่ายอันโซนทางนั้นยังบ่ขึ้นมา ยังกินหญ้าอยู่ มาใส่ถ่ายโซนทางนี้ก็ยังบ่ขึ้นอีก โอ้ มื้อนี้คือนานเมือแท้ควายมื้อนี้ นานเมือละ โอ้ย มืดฝนมา มืดฝนมืดนั้นมา ยังบ่ขึ้นมาเลยพุ้นเด้ พุ้นเด้ ฝนตก บรรยากาศท้องทุ่งนาดอน ทุ่งนาแดนนี้ก็มีเจ้าทุย น้องแก้มก็มาลัดควาย น้องแก้มก็ เอาเบิ่งอันบรรยากาศท้องทุ่งกับฟังเสียงพิณไปนำนะคะ มีคนถืออันเสียงพิณให้พร้อมเลย มาลัดเอาควายได้คนน้องแก้มกันเลย มาลัดเอาควายกับฟังเสียงพิณไปนำนะ เอ้า ตัวนั้นคือโตแท้ มันลงขี้ตมบ่นะ ปางควายดอนนั่นเนี่ย ผู้ใดมาฟังเสียงพิณ ผู้ใดบ้างแน่ ควายฟังเสียงพิณผู้ใด ผู้น่ะ เหลียวมาเบิ่งแล้ว เหลียวเบิ่งเจ้าของบ่ควายนี่ ฮะ เหลียวเบิ่งเจ้าของบ่ควาย
ข่อยบ่แม่นเจ้าของควายของแม่
อ้าว ตัวใดสะควายเธอ
ไม่รู้นะ เดี๋ยวไม่มีเขาตากพอดี
ผู้ใด ฟังเสียงพิณเด้อ ควายกินหญ้า ผู้ใดมันกำลังสิมา ผู้ใดกำลังสิมา ควาย ผู้ใดมันเหลียวเบิ่ง ผู้ใดมันควายเหลียวเบิ่ง ผู้ใด มันสิมาฟังเสียงพิณนะเฮาแล้ว
ก็ข่อยกระเด็ดนำเจ้า
เอ้า มันเป็นหยังควายน่ะ มันจุ่มกัน มันเป็นหยัง มันทักทายกันผู้ใด มันทักทายกันนะ อ๋อ มันหยอกกัน มันหยอกกัน ควายหยอกกัน
ก็เป็นหยอกนี่เนี่ย ก็แบ่งกัน ก็เป็นมักบ่เพลงนี้
มันม่วนฟัง เอา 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 กล้องล้ม เดี๋ยวกล้องล้ม อ้าว โอ้ย ช่างกล้องน้อยกว่านี้ มากวนมือตู้เลยนี่ กวนมือยายอยู่เข้าป่าอย่างนี้นี่ เอา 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 อย่าซูนเลยล่ะ อย่าซูน นั่งนิ่งๆ แน่
ค่อยไปชม
มา มา ตู้จับนางฟ้อนแล้วบัดนี้ ฟ้อนให้ตู้เบิ่ง ตู้สิถ่ายเอา
ไม่ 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 ไม่
ฟ้อนให้ควายเบิ่ง ฟ้อนให้ควายเบิ่งฮะ ฟ้อนให้ควายเบิ่ง โอ้ย มันคือกลับคืนบัดนี้ มันได้ยินเสียงพิณ มันคือกลับคืน คือสิบ่คืนเมือบัดนี้ กลับคืน
ปิดเพลงสิบ้า ปิดเพลงสิ
บัดนี้มันกลับคืนแล้วควาย มีเสียงพิณกลับคืนเลย อันนี้ถ่ายบรรยากาศท้องทุ่งนานะคะ แล้วก็ฟังเสียงพิณไปด้วยนะคะ
ใครเปิดให้
หลานสาวค่ะ หลานสาวคนสวยค่ะ เปิดให้ เหลนคนสวยเปิดให้ยาย ในน้ำพู้นนะคะ น้ำ เขาเจ้าใส่หมากกะแตบเอาปลา เอากุ้ง เอาเห็นภูด้วยพู้นนะ ภูไกลๆ พู้น ภูลังกานะคะ ไกลๆ นะ ภูลังกานะคะ ไกลๆ เอามาบังกล้องตู้ได้ไดบัดนี้ค่ะ